นะอย่างไปยึดรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอะไรเงี้ย นะเขาเรียกกามุปาทาน ยึดกามคุณอารมณ์นะ ที่เราก็ยึดความคิดความเห็นนะอันนี้เรียกทิฏฐุปาทานนะ เข้าไปอยากเข้าไปยึดนะ เป็นตัวโลภะทั้งหมดนะ นี่วิธีที่เราจะต่อสู้กับตัณหา นะ ขั้นแรกเลยถือศีลห้าไว้ เวลา จิตใจเรา มันจะทำตามที่ตัณหาสั่งอย่างให้ไปจีบเมียชาวบ้านเนี้ย ไม่ทำอันนี้ผิดศีลห้าไม่ทำนะ มันอยากให้ชวนเพื่อนไปกินเหล้าไม่ทำ นะขั้นแรกถือศีลไว้ก่อนนะ ศีลเนี่ยเป็นเครื่องคุ้มครองเรานะ เป็นเครื่องคุ้มครอง อินทรีย์เรายังอ่อน เราพร้อมที่จะตกนรกได้เสมอ จากการที่ตั้งใจรักษาศีลนะก็จะคุ้มครองเรา ไม่ให้ไปอบายนะ ถ้าไปอบายนะไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเจริญสติเจริญปัญญาไม่มีหรอกทำไม่ได้ นะตกนรกแล้วจะไปทำสติปัฏฐานนั้นทำไม่ได้ เป็นสัตว์เดรัจฉานนะไม่ทำสติปัฏฐานไม่ได้นะ เป็นเปรตเป็นอสุรกายมันทำไม่ได้นะ